สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับเจ๊แดงมื้อนี้ วันนี้วันพระเนาะค่ะ มื้อเช้าก็ลงคลิปไปเลี้ยงปู่ฝนตกค่ำ ฝนตกคักตกแน่ มื้อนี้นำเสนอหวยผู้ใดนี่ บ่แม่นเซียนแต่ถูกเพิ่นว่าน่ะ หวยคุณอัมพรนะคะเนาะ คุณอัมพร บ่แม่นเซียนแต่ถูกทุกงวดเพิ่นไลน์มาบอกเจ๊แดง นำมาเสนอให้ท่านผู้ชมเบิ่ง สายทหารก็ลงไปแล้วเด้อค่ะ กระเป๋าก็สิเบิดล่ะ เบิดละเหลือบ่ถึง10ใบค่ะท่านผู้ชมเจ๊แดงใส่ลอตเตอรี่ไว้เบิดแล้วถ้าท่านได้รับวันที่2ที่3กับลอตเตอรี่ของงวดวันที่1ล่ะค่ะเนาะเพราะเงิน20บาทใส่ไว้ทุกกระเป๋าแล้ว รอบสุดท้ายหรือมื้อแลงสิเบิดก็บ่ฮู้ดอกมื้อนี้ก็เหลืออยู่ประมาณ10ใบ กระเป๋า1ใบลอตเตอรี่ใบหนึ่งเงิน20เงินขวัญถุง20บาทเด้อเป็นเงินขวัญถุง20บาทเนาะค่ะ เป็นขวัญถุงให้ท่านผู้ชมปังๆเฮงๆ เจ๊แดงน่ะลอตเตอรี่ซื้อมาไว้เจ้าของเบิดของสังคมของอาจารย์ไอ้สิงห์มี1969มี58 59 48ยัง19 48 58นี่ล่ะ มักของเงินจ้างคมนี่ ก็ซื้อไว้เบิดแต่ว่าเจ๊แดงบ่ได้ค่ะ ไม่ได้เลยไม่เหลือเลย เอาให้ท่านผู้ชมหมดนี่คือให้ด้วยใจเลยนะ ให้อยากให้ท่านผู้ชมถือ ให้ด้วยใจเลย เหลือนี่เลขบ่งามเลยค่ะเหลือเลขเหลือ120 91 17 83นี่เหลือเท่านี้เจ๊แดง200กว่าใบเกือบ300ใบเนาะส่งให้ท่านผู้ชมหมดเลยค่ะท่านผู้ชมนะ ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งอย่าลืมแบ่งเจ๊แดงฮะแบ่งทุกคลิปถามแบ่งทุกคลิปไว้ เจ๊แดงย่อมขาดทุนย่อมมาแตทุนคืนกำไรให้ท่านผู้ชมโอ้ยขอให้ถูก3โต6โตทุก คนหลายๆขอให้ท้ายลอตเตอรี่ ค่ะขอให้ถือเกือบทุกคนเนาะค่ะรางวัลใหญ่ๆเอาไปเลยรางวัลที่5ที่4ที่3ที่2ที่1เอาไปเลยเนาะค่ะเนาะ เจ๊แดงอุตส่าห์คัดสรรสิซื้อใส่กระเป๋าเจ๊แดงเลยบ่ได้ลอตเตอรี่ตามมักเลยเดี๋ยวนี้เอาให้ท่านผู้ชมเบิดเนาะค่ะขอแต่ท่านผู้ชมถือก็ดีใจแล้วที่ท่านบ่ได้เสียเปล่าเนาะค่ะเนาะ ได้กระเป๋าแล้วก็เงินขวัญถุงไปด้วย20บาทเนาะค่ะเนาะโอ้ยคืนกำไรค่ะกำไรแน่ท่านผู้ชมเนาะ ไอ้แต่ค่าแอดมินเฮาก็พอแล้วผู้รับงานหัววิ่นหัวค่ะ หัวหมุน อ่ะไล่ตอบไล่แล้วก็รับท่อหัวหมุนเลย เอา หวย หวยอาจารย์ศรีก็มาแล้วค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวในคลิปหน้าเนาะ คลิปนี้เอาหวย คุณอัมพรไปก่อนเนาะค่ะเนาะ ไม่เด้อค่ะไม่เดี๋ยว เดือนหน้านี่ มื้อนี้คาดว่ากระเป๋าสิเบิดแล้วเนาะ วันสุดท้ายแล้ว เนาะ วันสุดท้ายเหลือ10ใบ คุณอัมพรหวยคุณอัมพรเนาะค่ะ อัน งวดคลิปหน้าหวยอาจารย์ศรีเนาะค่ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ๊แดงเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวไปเบิ่ง ตัวเลขนำกันค่ะท่านผู้ชมนะ เพิ่นว่าถูก บ่แม่นเซียนแต่ว่าถูกเพิ่นว่าเนาะ เอางวดวันที่1งวดวันที่1 1 เมษายน 2566นะคะ อยากให้ถูกกันทุกผู้ทุกคน เดี๋ยวจบนี่มื้อแลงเจ๊แดงสรุปหวยให้เนาะค่ะเนาะ สำหรับคนที่ไม่ได้มา ดูทุกคลิปทุกคลิปอยากจะเบิ่งสรุปหวยมีไผแน่ โอ้สรุปหวยเจ้าสิวินเลขบัดนี้ล่ะ ผู้ใดเบิ่งสรุปหวยเตรียมแคปหน้าจอไว้เลยเจ๊แดงสรุปหวยหลายสำนักเนาะค่ะแล้วก็วันที่31อาจารย์สิงห์สิวงตัวใด ก็จังไปเบิ่งนำกันเนาะค่ะ จะวงตัวไหนแต่เจ๊แดงสิบอกนะคะ เดี๋ยวจะพยายามบอกทุกคลิปแต่ว่าเจ๊แดงบอกแล้ว จักเพิ่นสิ วงจริงบ่จริงเพิ่นอาจสิเปลี่ยนใจเพิ่นอาจสิ หลอกให้เฮา เนาะ เพราะว่ามีอาจสิมีตัวหลอกเจ๊แดงว่าเนาะยังบ่มั่นใจนะเพิ่นว่าสิวงข้างล่าง19ข้างบน69นี่ เจ๊แดงก็ยังมั่นใจว่าเพิ่นอาจสิเฮ็ดให้เฮาเผลหรือจั่งใด หรือว่าอาจสิแม่นจริงแท้แน่นอนผู้ใด ได้เบอร์เพิ่นแล้วก็ได้ไลน์เพิ่นน่ะ ก็ไลน์บอกเจ๊แดงแหน่เพิ่นส่งไปให้ทางไลน์ตัวใดเนาะเนาะ จังสิมีอาจสิมีเปลี่ยนแปลงโค้งสุดท้ายก็ได้ก็ว่าบ่ถูกเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอาไปเบิ่งหวยนำกันเอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและสั่งซื้อครีมได้นะคะ ครีมถามท่านผู้ชมว่าเฮาสิจัดโปรลดราคา ต้นเดือนเมษาดีไหมนะ ว่าแอดมินเฮาก็อยากม่วนสงกรานต์สิรับแต่งาน <laughs> ถ่าย เอาเลยค่ะ ต้นเดือนเมษาให้ท่านถูกหวยวันที่1นี้กับวันที่16นะมาเจ๊แดงลดให้ 1,200 บาทเนาะค่ะ 1,200 บาทลดไปเลย 1,200 บาทนะคะ วันที่1นะคะเริ่มต้นวันที่1ตอนนี้อดบ่ต้องสั่งก็ได้ ถ้าไปสั่งวันที่1วันที่1ท่านสั่งเลยเนาะค่ะเนาะ สั่งมาตอนนี้ไม่ลด <laughs> สั่งวันที่1ตรงนี้ก็ จะลดบ่ 500 บาท 500 บาทถ้วนบ่ 500 บาทถ้วน เอากำไรหน่อยๆ 500 บาทถ้วนเนาะค่ะ 500 บาทถ้วนเนาะ 500 บาทถ้วนเนาะ ตรงนี้ก็จะเถาะบ่ได้ให้ค่าแอดมินเนาะซะ 500 บาทถ้วนคือกันเนาะ สองอย่างนี้ 1,000 บาทเนาะ ยาตาและก็แคลเซียม บำรุงกระดูก บำรุงไอ้กระดูก แล้วก็แก้ปวดกระดูก ลดบวมของเกาต์ แก้ปวดเกาต์เนาะค่ะ โดยเฉพาะเลยค่ะตัวนี้นะ แต่ว่ายาสายตาเป็น 12 ออยพัด บำรุงทุกส่วนในร่างกายของท่าน บำรุงตับอ่อน ไม่ให้เป็นเบาหวาน บำรุงตับอ่อน ไม่ให้เบาหวานขึ้นตา เบาหวานกะทานได้ค่ะเนาะ มีผลไม้เยอะแยะมากมายเลย แล้วก็เป็นอาหารเสริมวิตามิน เน้นๆ ไปที่ดวงตาค่ะ เน้นๆ ที่ดวงตา สายตาพร่ามัว เป็นต้อหิน ต้อลม ต้อกระจก น้ำตาไหล ขี้ตาไหลเนาะค่ะ ก็ทานได้ โอ้ย อย่าเว้าหลายเจ๊แดงนี่ มาให้เจ๊แดงทำมาหากินเนี่ยค่ะเนาะ เอาเงินซื้อหวย <laughs> ขอเงินซื้อหวย ท่านผู้ชมนะ กำไรมันไปซื้อหวย เอาไปเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะ เจ๊แดงสิเขียนให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ก็ขอบคุณทุกๆ ท่านเด้อค่ะ ก็ขอขอบคุณมากมายที่เป็นผู้มีอุปการะคุณ สั่งกระเป๋าก็ขอให้ท่านเฮงๆ รวยๆ ถูกหวยไปนำกัน สุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะ แล้วก็อย่าเจ็บ อย่าจน อย่าไข้ อย่าหนาวเนาะค่ะ ขอให้กินข้าวแซ่บนอนหลับ ให้อยู่เป็นสุขนะคะ แล้วก็ไปเบิ่งตัวเลขกันดีกว่า อ่ะ เว้ามากกะหลายแล้วค่ะท่านผู้ชมเนาะ เบิ่งหวยกันค่ะ หวยคุณอัมพร เจ๊แดงลืมเขียนคุณเนาะค่ะเนาะ ก็ขอโทษด้วยนะคะ เขียนกำกับไว้ให้ข้างล่าง หวยคุณอัมพร ยังกะงวดวันที่ 1 มี 1 4 9 5 8 2 จับคู่เนาะค่ะเนาะ เด่นที่ 1 กับ 4 เด่นที่ 1 จับกับ 4 แคปหน้าจอไว้เลยค่ะ แล้วก็เบิ่งสามตัวก็มี 149 148 249 248 911 114 นะคะ บนล่างนี่ก็ที่ 515 กับ 48 15 19 48 49 แล้วค่ะเนาะ แล้วก็ตัวเด่นก็ 15 กับ 48 ค่ะ ไปได้ทั้งบนทั้งล่าง <coughs> โทษค่ะ 49 48 ก็ 11 14 49 48 คือตัวเด่นเนาะค่ะ 14 148 248 149 249 ค่ะเนาะ 911 คงเป็นตัวรองนะคะเนาะ กันไว้คือ 11 ค่ะเนาะ ตัวกันของเพิ่นนะ ก็สวยนะ 149 อยู่ข้างบน 1 มี 5 มี 4 มี 8 มี 9 มี 2 1 เป็นหลักร้อย 2 เป็นหลักร้อยนะคะ ถ้าเบิ้ลมา มา 11 เน้นที่ 48 แล้วก็ 49 เนาะค่ะ 148 149 โอ้ย สวยค่ะท่านผู้ชม สวยมากๆ เลย ไม่รู้ว่าซื้อหรือเปล่าเนี่ย ตรงกับเทียน ตรงกับอันนั่น แคปหน้าจอค่ะท่านผู้ชม ตรงกับธูปเดือนสกาว 149 เนาะค่ะเนาะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีรวยๆ ถูกหวยไปนำกัน ก็ปรารถนาและภาวนาอย่างนั้นเนาะค่ะ ให้ถูกนำกันค่ะท่านผู้ชม ทรัพย์สินเงินทองที่จะมาแบ่งเบาภาระหน้าที่ของเรา แบ่งปันความสุขให้แก่เรา เฮามีเงินมีทองติดหนี้เพิ่น เฮาก็อยากใช้หนี้ บ่มีเงินมีทองก็อยากมี ไม่มีเงินก็อยากให้มี ไปใช้หนี้เพิ่น ไปใช้จ่ายลูกเต้า ครอบครัวยังขัดสนเงินทอง ก็ให้เล่นแต่เพียงเบาๆ เด้อค่ะเด้อ สิ่งที่ไม่แน่นอน ให้เล่นเบาๆ ตามกำลังเจ้าของ มี 10,000 เล่น 1,000 2,000 ก็พอค่ะ มี 1,000 2,000 ก็เล่นสัก 200-300 ก็พอเนาะค่ะ อย่าโลภมาก อย่าโลภมากเช่นเจ๊แดง <laughs> เจ๊แดงโลภมาก มีกิเลสหนาเนาะค่ะ มีความโลภ มีความไม่พอ มีน้อยเอาอยากได้หลาย มีหลายอยากได้หลาย บ่เห็นบ่เศรษฐีเขาเจ้ามี 100 ล้านอยากมี 1,000 ล้าน มี 1,000 ล้านอยากมีหมื่นล้าน โอ้ย ของเฮามีเงิน 100 ก็อยากมีเงินพัน พอมีเงินพันก็อยากมีเงินหมื่น มีเงินหมื่นก็อยากมีเงินแสน มีแล้วเงินแสนก็อยากมีเงินล้าน มีเงินล้านแล้วก็อยากมีหลายๆ ล้านค่ะท่านผู้ชมเอ้ย มันบ่พอดอกการหาเงินเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็บ่พอดอกค่ะ กิเลสของคนเรา หยุดอยู่ที่ตัวเองแหละ หยุดบ่ได้เด้อ ปากท้องเฮามี เฮามีความโลภอยากได้นั่นได้นี่ เสื้อผ้าสวย ทองสวยๆ นะคะ มีแล้วก็ไปเที่ยวไปเล่นไปกิน ใช้เงินให้เป็นประโยชน์เด้อค่ะเด้อ อย่าไปกัก ผู้ใดมีน้อยก็กักไว้เพื่อลูกเพื่อหลาน ใครมีพอแล้วก็ใช้เงินให้เป็นประโยชน์ ไปเที่ยวไปกินไปเล่น เสริมซื้อความสุขให้ตัวเองก่อนชีวิตจะหาไม่เนาะค่ะเนาะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีรวยๆ ถูกหวยไปนำกันค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ